การให้บริการฉีดวัคซีนของพี่น้องประชาชนกันบ้างค่ะตอนนี้หลายจังหวัดก็ยังคงเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะคะเพื่อจะให้ครอบคลุมทุกคนนะคะทางด้านของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดแพร่เองค่ะก็ได้ออกให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลค่ะ ที่บ้านห้วยหมีตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนายแพทย์วรินทร์เทพเชื้อสำราญนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวค่ะออกบริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มจำนวนสามร้อยคนในครั้งนี้ไปฉีดให้กับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะในพื้นที่ห่างไกลเป็นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการรวมไปถึงผู้ป่วยที่อยู่ในพระราชานุเคราะห์ทางนี้ราษฎรก็ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้มูลนิธิพอสวในพระอุปถัมภ์ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะคะโอกาสนี้ค่ะก็ได้มีการเยี่ยมบ้านของผู้ป่วยติดเตียงและบริการฉีดวัคซีนที่บ้านห้วยหมีและบ้านห้วยโทนจำนวนสามรายซึ่งหมู่บ้านนี้อาศัยอยู่ตามหุบเขานะคะที่สลับซับซ้อนหน่วยแพทย์เองก็ต้องเดินเท้าเข้าไปรักษาผู้สูงอายุทั้งสองหมู่บ้านมีประชากรทั้งหมดเก้าร้อยห้าคนรวมสองร้อยสิบเอ็ดหลังคาเรือนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดแพร่นะคะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดแพร่ค่ะได้นำวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้รับพระราชทานจำนวน ห้าพัน โดสถวายฉีดวัคซีนแด่พระภิกษุสงฆ์ณพุทธสถานวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารตำบลในเวียงจำนวน สองร้อยสามสิบสอง รูปโดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ประธานคณะกรรมการมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนายแพทย์ขจรวินัยพานิชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่และผู้ที่เกี่ยวข้องนำหน่วยแพทย์พอสวให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ดังกล่าวค่ะ